สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแส ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ งานเข้าแล้วรองแต้มแจ้งความเพจ FC ลุงพลลั่น ไปบวชจะได้รู้ชั่วดี ไม่ต้องมาขอขมา ล่าสุดพลตำรวจตรีวิชัย สังประภัย อดีตรองผบชน.ฉายา มือปราบหูดำ เดินทางเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทโอสถ ผ่าโผลรองผู้กำกับสอบสวนสน.ดอนเมือง พร้อมนำหลักฐานเป็นคลิปภาพและเสียง ข้อความต่างๆ เพื่อให้ดำเนินคดีกับเพจมาดามจัดให้ และบุคคลที่พูดอยู่ในเพจและกลุ่มที่ได้แสดงความคิดเห็นเข้าข่าย ความผิดฐานหมิ่นประมาททำให้ได้รับความเสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียง พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่า ภายหลังจากที่ตนได้ไปออกรายการโหนกระแสของหนุ่ม กรรชัยที่ช่อง 3 ร่วมกับพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร อดีตผบช.ปส.หรือทุกรายการที่ตนไปออกรายการนั้น เพื่อให้ความรู้ให้ความคิดวิเคราะห์ ด้านสอบสวนและกฎหมายในคดี การเสียชีวิตของน้องชมพู่ ภายหลังจากที่ศาลชั้นต้น มีคำตัดสินนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ไม่ได้ไปกล่าวหาว่าใครเลวหรือใครชั่ว พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวต่อว่าแต่มีเพจมาดามจัดให้ได้นำเสนอและคอมเมนต์แสดงความเห็นเข้ามาในเพจดังกล่าวเป็นจำนวนมาก และในเพจดังกล่าวยังได้นำรูปภาพของตน และพลตำรวจโทเรวัตไปติดไว้ ซึ่งมีการแสดงความเห็นเข้ามากันมากมาย บางรายได้ใช้คำที่รุนแรงและกล่าวหาตนไปในทางที่เสียหาย แต่ภาพด้านหลังเป็นรูปภาพของตน พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวอีกว่า ทำให้ตนถูกเข้าใจผิดและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ดังนั้นเพจต่างๆที่มากล่าวหาต้องได้รับผลที่กระทำไป คนเหล่านี้บางคนไม่มีประโยชน์ทำแต่ความชั่วและมาหาประโยชน์จากคนอื่น ซึ่งตนจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นายอนุชิต ยูทูบเบอร์ดัง และเป็น FC ลุงพล ได้ไปบวชภายหลังจากที่พลตำรวจโทเรวัตแจ้งความดำเนินไปก่อนหน้านั้น พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่า การบวชนั้นเป็นเรื่องตามแนวความคิดของคุณ การบวชเป็นสิ่งดี แต่การบวชที่คุณไปทำผิดกฎหมาย ไปฆ่าคนตาย ไปดูถูกเขา ไปหมิ่นประมาทเขา ไปทำคดีอื่นๆแล้วมาบวช พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวต่อว่า แบบนี้สังคมก็เสียหาย ทุกคนก็จะทำแบบนี้หมด อย่าเอาวิธีการแบบนี้มาใช้กับตน ตนไม่มีการให้อภัย ไปบวชน่ะดี จะได้รู้ชั่วดียิ่งบวชนะ ดียิ่งจับง่าย ส่วนคนอื่นที่จะมาขอขมา ไม่ต้องมาเสียเวลาเปล่า ด้านพันตำรวจโทโอสถกล่าวว่าพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความและรอพยานหลักฐานอีกบางส่วน ที่ผู้แจ้งจะนำมาส่งมอบให้ คาดว่าหลังปีใหม่จะออกหมายเรียกผู้ที่กระทำความผิดเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาได้ เบื้องต้นในความผิดฐานหมิ่นประมาทและนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คดีลุงพลน้องชมพู่ท่าไม้ตายของตำรวจที่เก็บซ่อนไว้ คือผลการตรวจเส้นผม โดยเพจดราม่าแอดดิกได้โพสต์ข้อความว่าท่าไม้ตายของตำรวจที่เก็บซ่อนไว้ไม่เผยให้สื่อรู้ที่แท้จริง คือผลการตรวจเส้นผมนั่นเอง ซึ่งตำรวจพบเส้นผมที่ถูกตัดแบบผิดธรรมชาติในที่เกิดเหตุที่พบร่างน้องชมพู่ แล้วพอเอาไปตรวจกับเส้นผมที่เจอในรถลุงพล พบว่าเป็นเส้นผมที่เกิดจากการถูกตัดด้วยของมีคมชนิดเดียวกัน รอยตัดสัมพันธ์กันปล.อันนี้ภาพจากเน็ตไม่เกี่ยวกับคดีนะจ๊ะ บางส่วนของสรุปคำพิพากษา ประการสุดท้าย ภายหลังเจ้าพนักงานตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าจำเลยที่1เป็นคนร้าย จึงมีการเข้าตรวจค้นรถยนต์ จำเลยที่1พบเส้นผม 16 เส้น และวัตถุพยานอื่น โดยผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ ประกอบกับคำเบิกความของพยานผู้เชี่ยวชาญ ปรากฏว่าเส้นผม1เส้นที่ตกอยู่ในรถยนต์จำเลยที่1มีองศาของรอยตัด หน้าตัด และพื้นผิวด้านข้าง ตรงกันกับเส้นผมผู้ตาย2เส้น ซึ่งตรวจเก็บได้จากบริเวณที่พบศพผู้ตาย เส้นผมทั้ง3เส้นดังกล่าวจึงถูกตัดในคราวเดียวกันด้วยวัตถุของแข็งมีคมชนิดเดียวกัน เชื่อว่าจำเลยที่1เป็นผู้ใช้ของแข็งมีคม ตัดเส้นผมผู้ตาย แต่ด้วยเหตุที่เส้นผมมีขนาดเล็กมาก จำเลยที่1จึงไม่สังเกตว่ามีเส้นผมผู้ตายเส้นหนึ่งตกอยู่ในรถยนต์ของตน งานนี้เอาแล้วจับโป๊ลุงพลเริ่มพูดไม่ตรงกัน หลังถูกถามกลางรายการรู้ได้ไง ว่าน้องชมพู่หาย จากกรณีการตัดสินของศาลชั้นต้นเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาในคดีของน้องชมพู่ ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำพิพากษาว่าจำเลยที่1คือนายชัยพลหรือลุงพล โดนสั่งจำคุกจำนวน 20 ปี โดยแบ่งรายละเอียดเป็น 2 ข้อหาได้แก่ 1 กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี 2 พรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก 10 ปี ส่วนข้อหาอื่นให้ยกฟ้อง และจำเลยที่ 2 คือ นางสมพร หรือป้าแตน ศาลสั่งให้ยกฟ้องเช่นกัน ต่อมาเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมพ่อแบม หรือนายวัชรินทร์พยานปากสำคัญของคดีเข้ามาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับวันที่น้องชมพู่ได้หายตัวไปในรายการโหนกระแส โดยพ่อแบมคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนคำให้การเลยแม้แต่ครั้งเดียวพร้อมทั้งยืนยันว่าเห็นลุงพลอยู่สวนยางในวันที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันทางลุงพลหรือนายชัยพลก็ได้เดินทางไปให้สัมภาษณ์ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเช่นกัน โดยในบางช่วงบางตอนพิธีกรก็ได้มีการถามไปยังลุงพลว่า รู้ได้อย่างไรว่าน้องชมพู่หายตัวไป ลุงพลก็ได้บอกกับพิธีกรในรายการว่าลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่หายตอนที่ลุงรับพระที่จะไปส่งอำเภอหนองสูงรับท่านลงมาที่บ้าน ป้าถอนประมาณ 10 โมงกว่าป้าแตนขับมอเตอร์ไซค์มาจากบ้านน้องชมพู่ลุงก็ถามว่าป้าแตนไปทำอะไรมาป้าแตนก็บอกว่าไม่เห็นน้องชมพู่ ผมจึงทราบเวลานั้นว่าน้องชมพู่หายตัว ผมยืนยันว่าผมไม่เคยให้การว่าป้าแตนโทรศัพท์มาบอกว่าหลานหายและผมยืนยันว่าผมไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนทุกวันนี้ผมยังหาอยู่ว่าข้อมูลนั้นมาจากไหนซึ่งในคำพิพากษาลุงพลได้บอกว่าป้าแตนเป็นคนโทรมาบอกว่าหลานหายตัวไปรวมถึงการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโหนกระแส เมื่อปี 2563 ที่ผ่านมานั้นส่วนตัวผมพกโทรศัพท์เครื่องเดียวหนุ่ม กรรชัยถามต่อว่าแล้วตอนที่น้องชมพู่หายตัวไปเขาโทรศัพท์เข้ามาเครื่องไหนลุงพลก็ตอบว่าเครื่องที่ผมพกอยู่หนุ่ม กรรชัยจึงสอบถามเพิ่มเติมว่าแล้วโทรศัพท์ที่ป้าแตนคุยกับป้าถอนเรื่องน้องชมพู่มันคือเครื่องไหนลุงพลตอบว่ามันจะมีระหว่างทางที่เราเดินทางขึ้นไปที่จะไปรับส่งพระเราใช้เครื่องของป้าถอน แต่ตอนที่โทรไปบอกแม่น้องชมพู่ว่าน้องชมพู่หายน่าจะเป็นเครื่องของป้าแตนกับลุงพลเองที่โทรไป แม่น้องชมพู่พูดกลางรายการจุดแรกที่แม่สงสัยในตัวลุงพลคืออะไร ล่าสุดจากกรณีของน้องชมพู่บ้านกกอกหลังจากที่ศาลได้ตัดสินจำคุกลุงพลเป็นระยะเวลา 20 ปีและในต่อมานั้นก็ได้รับการประกันตัวล่าสุดพ่อแม่ของน้องชมพู่พร้อมกับป้าถอนได้เดินทางไปสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ที่มีพิธีกรอย่างคุณหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึกหลังจากที่ศาลได้ตัดสินออกมาแล้ว และอีกประเด็นคือหนุ่ม กรรชัยได้สอบถามกับแม่น้องชมพู่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมเคยสัมภาษณ์ไปว่าแม่เคยสงสัยทางลุงพลหรือไม่ แม่น้องชมพู่กล่าวว่าจริงๆแล้ววันที่ฝากให้ลุงพลพามาผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนแรกไม่สงสัยอะไรขนาดนั้นแค่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่เขากลับมาจากโรงพยาบาลและมาออกรายการเขาไปพูดพาดพิงแอมคนที่อยู่ข้างบ้านแม่ว่าแม่สงสัยแอมจุดแรกที่แม่สงสัยลุงพลแม่น้องชมพู่กล่าวว่ายืนเฝ้าตรงเผาศพและเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับไม้ค้ำผีเขาให้สัมภาษณ์ว่าการสะกดวิญญาณเขาใช้คำว่าน้องยังมีจิตใจอาฆาตยังไม่ปล่อยวางจำได้ประมาณนี้และตอนที่น้องหายตอนนั้นครอบครัวเราเองยังไม่ได้คิดเลยว่าน้องโดนฆ่าด้วยซ้ำ ที่สงสัยเพราะเราค่อยๆเก็บคลิปข่าวต่างๆบางสิ่งบางอย่างที่ตำรวจถามเราทำให้เราคิดและทำให้เราไปหาติดตามเกี่ยวกับคนรอบๆตัวเราว่ามีใครเป็นไปได้บ้างเราจะเจอคำถามเหมือนกันคือใครอุ้มน้องได้บ้างแม่พ่อหรือสดิ้งจากคำถามนี้ทำให้เราฉุกคิดทำไมตำรวจถามพวกเราทั้ง3คนเหมือนกันถามว่าลุงพลอุ้มได้ไหมอุ้มได้ป้าก็อุ้มได้นั่นคือที่มาที่ไปที่เริ่มสงสัยและช่วงไทม์ไลน์ตอนนั้นคิดหนักมากที่จะประกาศผ่านสื่อว่าเราสงสัยไทม์ไลน์เขาเหมือนมีประเด็นข่าวออกมาว่าลุงพลไปเติมลมเราก็ถามลูกว่า ลุงมาเติมลมไหมในระหว่างที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านซึ่งมันมีข่าวหนึ่งที่เขาอ้างว่าลุงบอกให้สดิ้งไปตามหาน้องเดี๋ยวแม่กลับมาแม่จะดูเอาซึ่งเราไม่เห็นว่าใครเป็นคนให้ข่าวแต่มันทำให้เราสงสัยมีบางคำถามของตำรวจที่ถามและมันชนกับสิ่งที่อยู่ในใจเรา